สวัสดีครับ พบกับบ่าวกึมครับผมมื้อนี้บ่าวกึมมาเก็บดอกพะยอมหรือว่าดอกขะยอมกะยอมเนาะครับเนาะ เสียวไปยังดอกพะยอมนี่บ่าวกึมเสียวไปซุปครับมื้อนี้หากินยากเด้ทุกมื้อนี้เนาะครับเนาะดอกพะยอม อาหาร ประจำฤดูกาลเนาะครับเนาะย่ำแล้งย่ำเดือนกุมภาฮอด เมษาล่ะเพิ่นจะออกดอกเนาะครับเนาะดอกพะยอมนี่ เฮาก็ไปกินเอาไปลวกจิ้มป่นก็ได้จิ้มน้ำพริกจิ้มปลาร้าเนาะครับเนาะแต่เมนูเด็ดบ่คือว่าซุปสิแซ่บที่สุดเนาะครับเนาะ ซุปเอาไปตำซุปเพราะฉะนั้นมื้อนี้บ่าวกึมก็เฮ็ดเมนูซุปดอกพะยอมให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะครับเนาะตอนนี้เราสิเก็บกันเลยครับเด้อกำลังกินเลยครับนี่ นะครับ ดกขนาดครับผมขาวเต็มต้นอยู่ เดี๋ยวเก็บกันเด้อ หอมดีครับ ดอกพะยอมนี่เพิ่นจะมีความหอม หอมชื่นใจ <laughs> หอมลีนะครับ หอมหวน บอกไปไรนะครับเอาไปแค่ซุปพอ ไม่ต้องปีนยากเลย งาพื้นกองลงมานี่ ถอดผ้าถอดผ้าให้เอื้อยไปอาบน้ำให้ลูก หลังจากที่เขาได้ดอก พะยอมมาเนาะครับเนาะนี่เขาก็มาต้ม ต้มแล้วเรียบร้อยเขาก็เด็ด เด็ดงาเด็ดกลางคุณออกเนาะครับเนาะเหลือเหลือแต่อันนี้ประมาณนี้ครับผม วันนี้มาทำการซุปกัน ซุปดอกพะยอมบ่แม่นซุปกันเนาะครับเนาะอันนี้คือ หอมแดงกระเทียมแหน่จักหน่อย มื้อนี้บ่าวกึ่มสิใส่พริกป่นครับผม ง่ายๆ มันค่อยตำได้อ้วนๆบ่ต้องเผ็ดหลาย พอพริกเผ็ด <laughs> เพราะว่าพริกซื้อมากกว่านี้เป็นพริกอันใดบุเผ็ดขนาดเลย เดี๋ยวเด้อ ตำครับ
อันมันออกอัพเนี่ย ตั้งแต่ ต้นเดือน
มื้อนี้บ่าวกึ่มสิป่นใส่ปลาทูครับผมนี่ใส่ลงไปโลด ปลาทูย่าง แกะก้างออกเรียบร้อยตำไปโลด ง่ายๆครับผม ซุปคำๆเลยมื้อนี้
แต่เขาใส่
มันคือเหมือนกินข้าวค่ำๆสินะครับ เคยกินตอนค่ำ ดอกพะยอมที่เอาต้มเด็ดกลางเรียบร้อยนะครับเนาะใส่ลงไปโลด นี่ แซ่บเลยครับเด้อ มันจะมีความหอมความมัน ซุปดอกพะยอม
ดอนขอนแก่น
ยั่ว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  แล้วแต่เฮามักเลยครับเด้อผู้ลางคนก็สิมักแบบว่า ตำจนละเอียดโอรัววันเถาะ
เจ้าเพชร
มาเกิมก็สิตำเพราะมันได้เป็นก็พอครับบ่ต้องแหลกหลาย ผู้ลางคนเพิ่นมักแหลกๆก็ตำจนนวลพู้นล่ะ มากึมมาธรรมดาก็พอ ข้าวเหนียวจ้ำแซ่บๆ อาหารประจำฤดูกาลนะครับเด้อนี่หากินยากใช่ล่ะตรงบ่ละกอง ทุกมื้อนี้เริ่ม เริ่มที่หายากแน่เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นตัดออกจากไร่จากนา เดี๋ยวก็เหลือส่วนหน่อยอันนี้บ่คือมาเก็บมาจากนาเจ้าของแล้วครับ
ที่ไปทั่วที่ทั่วเดียวเจ้า
เรียบร้อย ปรุงเครื่องครับผม
มาอยู่
น้ำปลาร้าใส่จักหน่อยครับผม
คุยกันนะ ฮะ บอเพิ่นเพิ่นสองคนเพิ่นคุยกัน
แป้งนัว
ขึ้นแรกว่าเป็นยัง อิ่มไว้เด้ที่ถือมา มือไม่มากโม่แม่นะโอ้มือไม่มากมันยังเว้นนี่เป็น นำ
ข้าวคั่วใส่ลงไปครับผม ใส่ลงไปโลด
เจ้าบ่ธรรมดาดิ โอ้ยเขาก็อยู่ เพิ่นอยู่สองคนนะเพิ่นอยู่สองคนเพิ่นหยัง
น้ำปลาโอ้อยู่ใส่เนาะเดี๋ยวเด้อ
เขาผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่
หาน้ำปลาก่อน
บ่แม่นหรอก ยังยังเว้นที่ อันเราเราแทบสิสลบเลย อัน ว่าแล้วแม่สอยแก
อย่าเฝ้าใส่หลายครับกระเทือมันเข้มน้ำปลาเนาะใส่จักหน่อยก่อน
แม่สอยแกกำลังดีกว่าเนาะ เอาอีหลีเบิด พอเครื่องมือ
ตำเลยครับ
อยากอายพูด
ซีมรสชาติครับผมบัดนี้
ถ้ามันอยากอายคนบ่ต้องมันอยู่ชาวบ้านเขา
โอเค พอดีกลมกล่อม
เอาเสื้อทำให้เมื่อ
ต้นหอมผักชีใส่ลงไปครับ
นี่เดี๋ยวพระองค์เอาบ่
นี่
เป็นคู่
ยั่วอีกเทื่อนึง
มีผัวมามีลูก
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ไม่ได้กินโซ่เด้อครับเด้อนี่ครับ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆจ้ำจุแซ่บๆครับผม
ลูกมันก็
ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อพลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
จะเอาร้าน
ซ้ำๆมันบ่ทันไหวบ่ทันบานบ่ทันหล่นนะ
ร้านมังโกร้านมังโกนะ
ฝ้าวหามาซุปกินนะครับเด้อ
เอาเอา
ดอกพะยอมน้ำทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละแซ่บครับผม
เงิน
นี่ บ๊ายบายครับผม
โอ้บักโอ ป้า สั่งมันกล้วยเลย ปล่อยว่ากล้วยตู่ <laughs> มาไม่ปัดละนี่บอกเลยเออ วันด้วย